โอ้ยพี่หาเพื่อได้เว้าความเด้
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอก
ทำไมเราเด้อ
มากินข้าวนะคะ กินกับป่นปลาทู แล้วก็เนื้อตำมะละกอ ได้กินดีอยู่ดีนะคะ น้ำแดงใครเนี่ย
มันก็คิดโลด
ป่นปลาทูนี่กินดีนะ บ่
หอยกินดีซ้ำนี่แหละดีกว่ากินข้าวเปล่า ว่าวหลาย เคยบอกกินกับใบส้มล่ม
เคยยังน้อย
เห็นถ้ามันกินป่นปลาทูแล้วกินดีใช่จ้ะ
ป้าคำใสถือว่ากินดีมากเลยนะคะ
เอาวันจอดมาพัน
วันละร้อย
ผ้าตัดแล้วบ่
วางคันร้อย
ผ้าแล้วบ่ตา
ใบวันต้นมา
ไปหาหมออยู่
นี่โทรถามพี่ต้าอีต้ายังบ่โทรถามว่าเอ็กซเรย์อยู่บ่นะมันหลุดอยู่บ่กระดูกนะ คนน่ะให้มันคือมันหลุดแล้วตัวได้
จะเบิดขึ้นเบิ่งเหอเห็นกะเพราอยู่
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วอยู่
เห็นบ่
แต่ว่ามันขาย
ถ้าคลิปมันกี้นี่พันร้อยเท่าไหร่ก็
ก็เลยว่า เอ็ดกลมลงให้มันเห็นกับเขาเด้อจาน
ถ่ายไปทางไหนลูก
นี่วันนี้คือแจ้งตัวล่ำเบิดมือนะ
เฮ้อ
เอาว่าเขาล่ำเป็น
เฮ้อเดี๋ยวนี้นะ
พี่น้องเฟิร์นมันคือล่ำเบิดมือใช่ไหม
เอามันไปรับน้องมันบ่ไปไป
ไปลำเบิดมือ
รับน้องเผื่อวันเสาร์
แม่มันมาแล้วบอก
ขึ้นน้องมันขึ้นน้องมันก็ได้กู
ใหญ่
แม่มันไปมาของเขาบอก
มาก็ละมาเพราะพอสองนะ
แม่มันมามันว่ารถติดอยู่
เขาไปแว่บ้านอ๋อบอก
อยู่ปากช่อง
ไปที่เดียวก็ที่เพื่อกลับไปด้วย เฮาไม่ได้ไปก็อยู่นี่หรอกกินเต็ก
ค่อยไม่ได้ช่างอ่อนข้ามไป
เมื่อย
จำเป็นยังไป
อืม
แต่บ่จำเป็นเนี่ยจะไป กินซุปเห็ดเด้
อืมกินเถอะ
ซุปเห็ด
ฟันกิน ยามมันหมดเยอะ
ไม่กระด้างมาแล้ว
ว่ามันเหลือได้ว่ามันซื้อเฮ็ดน้ำเบอร์แล้วเฮ็ดโบส
เห็ดเทาบ่
มีเท่าใด อันผู้ดีนี่ละกำพืชแน่อย่างน้อยมันแก่เส้นไม้มาจึงก็กินมันคืน
ไว้นำค่อยนะอีเมเอาไปที่เลยแล้วเหรอ
เอาแล้วบ่
เอา
คือไอ้แม่มาสองอัน
ไม่แม้นน้ำตัวพ่อตากินนะว่างั้นน่ะ
มี
ตั้งไว้
คนกินวังหันจะเอาไปแล้ว
อันนี้บอกของเรา
อืมโคตรเลยก็
จักเปิดสวมมาลุก ดูน้ำเดียวไม่พ่อข้าว อยากกินของเดียว
มันหลายเฮาเลยสิเก็บมือนำมันหกก็ให้ว่าเฮาอยู่หลายเสาะสุกหลายย่อง
อยู่เหรอมองเลย
เดินนี้จะจักสิใจบ่ใจได้เดินต่อมาเนี่ย
มองเลยมันกว้างก็ อยู่อะ
ก็บ่ได้ขายของจักสิใจบ่ใจนะ
เด้อ ค่ะ
มาอยู่นี่ล่ะนี่ ไปมาพาจุข้าวมาป่งปอกอยู่นี่โลด
นอนอยู่ค่ะ
นอนอยู่หั่นละ
เออได้ไปไปเขาเก็บได้
เออบ่ไป
เออ <laughs>
อยู่นี่บ่มีไผเก็บ
อืม กระสอบลุงพลไปสิเก็บ
อืม อาเก็บก็หายเฮ้ยมานั่งอยู่ซื่อก็สิเก็บบ่แล้วแหละ
อืม
พานั่นก็พวกน่ะปิวเฮาว่าให้หือไหวหือไหวมันล่มมันบ่อยู่
พาผม
พาอัน อันนั้นแหละ
อ้าวรถเกิด
ขึ้นอยู่วัดนะ
ของเฮาไปหาเดละเลย
ฮะนะฮะนะฮะนะ
อืม
พวกเขาไปหาเฮานะ
จะหาเลิกคำว่าเบงไม่อึดขายแล้วแม่
มันไม่ได้ผู้ซื้อ งามได้ได้เฮ็ดคันบาสีวาดนี่นะ ใส่ถ้วยน้อยมันซะมันน่ารัก ฮะ อันนี้สองครับ
ครับสวัสดีครับ
เรากินข้าว
กินข้าวมาเด้อ กลับแล้วลูก
เอาปิดกิจการแล้ว ตั้งแต่เที่ยงกินข้าวแล้วก็ไปแล้ว
เพิ่นกลับแล้ว เจ้าคนว่าเพิ่นจะมีธุระไปสั่งบุ
ไปแล้ว
รีบ
มาอวยพรวันเกิดก็ไม่ทันแล้ว
อัน พายอัน
อืมไม่ทันเลย
โอ้ยเจ้าเพิ่นแม่นแล้วแต่เช้าบ่มา
เจ้าชื่อว่าวันเกิดมืดฉันบอกเลยนี่ เหมือน วันเกิดเขาแจ้ง
ไปโรงเรียนนั้นแล้วติ
อืม
หัวจากหน้าที่คลิปนะคือถ่ายถึงค่ะ
เมื่อกี้นี่สามร้อยชั่วโมง <laughs> แต่เจ้าลืมปิด
อ่า
ไหมเพลอนะ
ห้า
แล้วการฟอยบอก
แปด
กินประกันฟอยไหม
เยอะ
มีเยอะ
อืม
การฟอยกอยฝันนะ
ไปบ้านก็บ่เยอะ
เจ้าเอ๊ะปล่อยกัน ได้ได้
อันนี้เมจิ๋วมามันนะถ้าอันเท่ากับถึงพอต่อไว้ทำพอต่อความเบิ่งแล้วเฮาแล้วหรือเบิ่ง
ได้ไหมไม่ เอ็ดแก้วพี่เพ
แนวเฮากินยังกินก็ล่ะจะเอาทอเอามาให้อันแนวกินหยิบเบิ่งดอกต้นนึงแล้วก็แล้วอย่าย่านปืนก็ย่า สำหรับละ <laughs> เดินกินตำมะฮุง
ยักจังไรก็เก็บ
เจ้าโลด
ชาพื้น
ผู้ใดมาต่ำนี่ ผู้ใดกินทุกกินนั่นก็เราต่ำมาฮุกมันหนาว
ไม่ได้บอกเหรอจริง
ไม่เลย
น่ะ
ฮะนะกล่องหนึ่ง
อืมกันเอากล้อง
อ้าว
ไม่กินแรง ขาเอือกระเพรา
อ้าว
อืม
นี่เอาอยู่บ่
โอ้โห
เอาไปห่มเดี๋ยว
กินอันนั้นเอาไว้
แต่เอามือไว้ก่อน
พอจะกินเท่าตอนมันฮ้อนอยู่นะ
อืม
เด็กก็ยาก กินกับข้าวหอนๆนึ่งข้าวแล้วก็ เหลือจังน้อยนี่ก็
เอาของมาขายบ่มีผู้สิอยู่เฝ้าจักคน ถุงก็บ่มีเสื้อเขาเฮาขายเฮาสติโกย
ของตอมดู
เงินทอนก็บ่มี
ขายคือทำไหม
ของตอมดูลายตอมก็หายได้
เออเอ้ยเดี๋ยวไปใช้ของกับเขานะกันไม่ไปขอเด้อ
ขายของบ่มีทาง
บ่แม่นของข้อยว่ะ มันเจ้าซื้อเขาคอยจะเพ่งหมดเถาะคอยว่ะ หากคอยมันนั่งขายกับเจ้าหรอกว่ะ พูดตะหมุมเขาก็เลย
บ่เอาใจ
เจ้าเอสเพลือกินอันนี้นะเบะ
ต้ม
มันสุกแล้ววะนี่นะ
กระเพาะ
กระเพาะหมู
ปลาจนน้ำแห้งกระเพาะหมู อันนี้ทอด
โอ้ยซอดฮอดตับพู
อืม
เขาเลยว่าจะเอาไปเอ็ดน้ำตับนะ
บ่ให้รักอะไรเหลือน้อยประเสริญ ป้าไปแกมกับเรา
เลขวัดอาจารย์เลขวัดอาจารย์นะบาจุน
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
แปดสี่เก้า